ท่า วันนี้นะคะจะมารีวิวสินค้าใหม่ของ 7-Eleven ค่ะ นั่นก็คือเจ้าโจ๊กไข่ไก่ทอดนั่นเอง จะเป็นของ Easy Go นะคะ ดูหน้าตากันเลย โอ้ น่ากินมากๆเลยค่ะ โจ๊กสไตล์ฮ่องกงทำจากข้าวหอมมะลิ มาดูส่วนประกอบกันนะคะ ส่วนประกอบจะมี ข้าวโจ๊กนะคะ มีไข่ไก่นะคะ มีไก่ทอดค่ะ มีเครื่องปรุงก็จะเป็นพริกไทยนะคะ แล้วก็ต้นหอม แล้วก็แต่งกลิ่นปรุงรสนะคะ เราดูรอบๆของตัวอาหารการวิธีรับประทานนะคะ อันนี้เขาบอกว่า แกะพลาสติกด้านนอก ออกและเปิดฝาเล็กน้อยนะคะ ก็นำเข้าไมโครเวฟนะคะ ถ้าเป็นไมโครเวฟของ 7-Eleven นะคะ กด 5 ค่ะ ใช้เวลาประมาณ 1 นาที ถ้าเป็นไมโครเวฟที่บ้านเรานะคะ 1,300 วัตต์ค่ะ ใช้เวลาประมาณ 1 นาทีครึ่งถึง 2 นาทีนะคะ แล้วก็นำออกจากไมโครเวฟนะคะ ตอนนำออกก็ระวังร้อนกันด้วยนะคะ มีข้อควรระวังด้วย บรรจุภัณฑ์นี้นะคะ สามารถนำเข้าไมโครเวฟได้ แต่ว่าไม่ควรนำกลับมาใช้ซ้ำนะคะ เราดูรอบๆกันเลย น้ำหนัก 250 กรัมค่ะ มีวิธีการเก็บรักษาด้วยนะคะ สำหรับใครที่ซื้อมาเก็บไว้ยังไม่ได้ทานทันทีนะคะ เก็บไว้ในอุณหภูมิ 2-6 องศาเซลเซียสเลย น่ากินมากๆเลยใช่ไหมคะ เรามาดูข้างในกัน ทาดา โอ้ น่ากินมากๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวดูใกล้ๆนะคะ โจ๊กไข่ไก่ทอด ของใหม่ค่ะ ของ 7-Eleven ค่ะ ถ้าใครหิวแล้วนะคะ ไปที่เซเว่นกันได้เลย หรือว่าเดี๋ยวนี้นะคะ เขามีบริการ Delivery นะคะ Delivery ที่บ้านได้เลย ได้เวลากินแล้ว หิว หิวค่ะ ขอลองหน่อยนะคะ กินแล้วนะคะ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน อร่อย นี่นะคะ เป็นไก่ทอดนะคะ ชิ้นโตๆแบบนี้เลย ขอตัวไปทานก่อนนะคะ ยังไงนะคะ ถ้าใครอยากกินนะคะ ผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะ โจ๊กไข่ไก่ทอดของเซเว่นนะคะ ไปลองชิมที่เซเว่นกันได้เลย วันนี้ขอตัวไปทานก่อนนะคะ บ๊ายบาย